ถึงคิวแล้ว นักร้องสายเอ็นจากสระบุรีน้องจิ๊บจินตหรา มาเต็มจัดหนักได้สนุกขนาดไหนไปดูกันดีกว่า
ทำอะไรอยู่ที่สระบุรีครับระเบิดหินหรือว่าอะไรครับผม
ควรจะร้องเพลงไหมร้องเพลง
ปกติก็รับงานร้องเพลงอยู่ค่ะ เป็นนักร้องงานเลี้ยงนะคะ แล้วก็มีอีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นทอดค่ะ
ขายลูกชิ้นทอดที่ไหน
ตามถนนนะคะ ทั่วไปแล้วแต่จะเจอ
เห็นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นพ่วงข้างค่ะ sidecar ค่ะ
เวลาไปค่ายแล้วลูกลูกค้ามาเรียกเราต้องจอดแล้วก็ค่อยๆทอด
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยทันเรียกค่ะเพราะแม่ค้าซิ่ง
เราคิดว่าสู้เขาได้ไหม
อันนี้ก็ต้องรอชมดีกว่าค่ะ
เอาเพลงอะไรมาสู้กับเขา
ก็จะเป็นสไตล์อีสานอีสานนะคะ บทเพลงก็คิดถึงทุ่งลุยลายค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะใครรู้ตัวว่าเป็นวัยรุ่นนะคะเรียนเชิญลุกขึ้นมาขยับขยายใส่สะโพกสนุกกันในจังหวะสามชาติกันสักช่วงละกัน เชื่ออ่ะ จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแต่ทุ่งลุยลาย ชัยภูมิบ้านเดิมที่เกิดกายบ่ได้ไม้จากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก็หลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไรเอ้าก็อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่างเฮ้เฮ้ก็อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเด็กกองฟังคิดฮอดตอนนั้นนอนร้องเพลงหนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายทำลายใจบ่ได้ไหมวันเกลงอยู่บ้านนาป่าดอนยังฟังเวงบ่ได้เกรงพี่พายยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บ่าวกล่อมใจ บ่เคยเปลี่ยนไปหัวใจจะคงแน่นเหนียวก็อยู่กรุงละหัวใจแห้งเหี่ยวอ้าว อายุกรุงละหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวลูกเขาเหนียวยังเปลี่ยวใจตัวเองมา เฮ้ไอ้ฟงไอ้น้อยคิดถึงไอ้น้อยแอวบางถ้าหากว่าไอ้รับฟังนักจัดรายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านอายเองอ่ะนี่คือเสียงร้องของผู้สาวบ้านอายเองครับคุณค่ะเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลายอ้าว เบื่อเมืองกรุงเต็มทนนะบอกกันลวงคนเมืองหลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจ เมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหล อยู่นานๆไปหัวใจจะคงแหลกลานไม่มีชายใดจะวางใจยึดมัน ไม่มีชายใดจะวางใจยึดมันคิดฮอดเด็กอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลาย ขอบพระคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้ด้วยและกันนะคะ
โอ้โห
ไม่ว่าจะเต้นขนาดไหนเสียงยังแบบดีไม่มีตกนะ
เสียงร้องชัดเจนดีจริงๆ คุณพ่อครับ
เห็นแล้วชื่นใจ
ขอบคุณค่ะ
ร้องได้ดีร้องได้สนุกสนานโดยรวมแล้วหนูก็ทำได้ดีก็ขอให้
ร้องดีค่ะ เสียงแข็งแรงดีค่ะ เหนื่อยด้วยใช่ไหม
ค่ะตื่นเต้น
เอากำลังใจช่วยค่ะ ขอบคุณค่ะ